เดี๋ยวนะจ๊ะเดี๋ยวนะจ๊ะ
หลับแล้วหลับอีกก็ไม่เสร็จสักที
เย้ ถ้าเป็นแนนนะเรียบร้อยไปแล้วใช่ไหม
ถ้าเป็นแนนนะเรียบร้อยไปแล้ว <laughs> เป็นซ้ายเป็นขวาไปแล้ว พวกแนนถามแล้วให้แนนช่วยไหมให้แนนช่วยไหม ไม่กล้าตอบ <laughs> สภาพแบบประมาณว่าอารมณ์อืม
ก็ไม่ได้ปฏิเสธซะหน่อย
แต่ก็ไม่รับปาก <laughs> จริงๆหนูเสร็จแล้วแล้วนะคะเนี่ยพี่สุ ตอนนี้อะไรก็ไม่รู้หนูบอกว่าทำแค่ไส้เดียวไส้เดียว
เอ้ยไม่ได้ทำไส้อะเนี่ยเพราะว่าทำไส้แล้วมัน
นานมากเลยอะ
บ่นอะไรเนี่ย
<laughs> ตั้งแต่แนนยังไม่กลับจนแนนกลับแล้วก็ยังไม่เสร็จเลยอะฝนตกจนฝนหยุดตกสามครั้งแล้วก็ยังไม่เสร็จสักที
บ่นอยู่แล้วแหละเออ
<laughs> สักพักเดี๋ยวพี่เกษียณแล้วเดี๋ยวพี่ก็ไม่เฝ้าแล้วจะว่าด้วย <laughs> จะไม่มาเลยอะไรอย่างเงี้ย
มาแล้ว
<laughs>
คนทำนี่อย่างเมื่อยนะแนน รู้ว่าเนี่ย
คนรอก็อย่างเมื่อยเลย <laughs> กินจุกไปแล้วสามกิน
ไม่ใช่ละไอไอคนรอคือคุยจนเหนื่อยไปแล้ว
อืม กินสลิมแล้วก็ อิ่มแล้วก็ยังไม่เสร็จ แล้วพอมันจะหมดอ่ะพี่สุก็ต้มใหม่ต้มใหม่มันจะเสร็จสักทีติ
อ้าวก็มันมันไม่มันไม่พอก็เลยต้องต้มใหม่ เราเนี่ย